โฆษกทรายตามสบายพัก วันนี้มาอยู่ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มาบรรยายพิเศษให้กับพี่ๆนักศึกษาวปอรุ่นที่ 66 ค่ะสำหรับประเด็นที่ได้พูดถึงนะคะ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็จุดประกายนะคะแนวการ บริหารหลักสูตรกับพี่ๆวปอรุ่นที่ 66 ค่ะ ซึ่งประเด็นที่พูดถึงเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3-4 ประเด็นด้วยกันค่ะ ในประเด็นแรกนะคะก็เป็นเรื่องของ การให้นักศึกษาวปอรุ่นที่ 66 นั้นเป็น National Think Tank ท่านไม่อยากให้นักศึกษาเป็นเพียงแค่นักศึกษาค่ะ อยากให้นักศึกษาเนี่ยที่มาจากหลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าราชการทหารตำรวจ ภาคข้าราชการพลเรือนรวมไปถึง ในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยมา brainstorming กันมาถกแถลง มาคุยถึงประเด็นปัญหา ซึ่งท่านบอกว่าอาจจะมีการโยน hot issue ลงไปแล้วให้มาวิเคราะห์กันเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วเป็นคลังสมองของชาติอย่างแท้จริงค่ะ ในส่วนประเด็นที่2นะคะก็เป็นการจุดประกาย ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ท่านอยากจะให้พี่ๆนักศึกษาวปอนะคะ ทำโครงการช่วยเหลือคนตัวเล็กๆค่ะ ซึ่งนักศึกษาวปอเนี่ยจะมีกลุ่มอยู่ทั้งหมด 10 กลุ่มด้วยกันนะคะ แล้วท่านอยากจะให้ทั้ง 10 กลุ่มเนี่ยคิดโปรเจกต์ขึ้นมาเรียกว่า Project The 10 ในแต่ละกลุ่มเนี่ยไปคิดโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือคนเล็กๆ การช่วยเหลือคนเล็กๆเนี่ยหมายถึงว่า ช่วยเหลือคนที่ในสังคมทั่วไปที่ยังขาดโอกาสทางสังคม ขาดศักยภาพนะคะไปช่วยเขาเสริมศักยภาพ เพราะท่านบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นในเรื่องของตัวเงินเพียงอย่างเดียว เป็นการเน้นความคิดสร้างสรรค์ทำได้จริง แล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะ Project The 10 ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือในเรื่องของ Networking ท่านบอกว่าเครือข่ายที่วปอมีนั้นเป็นเครือข่ายที่ ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่เราจะต้องใช้เครือข่ายอย่างเหมาะสมเหมาะควรตามจังหวะที่ถูกต้อง แล้วก็มีมารยาทมีกฎกติกาในการใช้เครือข่าย มี wording หนึ่งค่ะ ที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้พูดถึงก็คือบริหารสิทธิ ผลกระทบต่อบุคคลอื่น แล้วก็เพิ่มหน้าที่ต่อส่วนรวม ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึง networking ที่คุณมี แล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะสร้าง
และทั้งหมด
networking ที่ดีได้ นั่นหมายความว่าเราต้องมาจากบุคคลที่มีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นวปอเนี่ยถือว่า สามารถให้คนที่เข้ามาอบรมในหลักสูตรนี้ได้ค้นพบได้มองเห็นมุมมองที่แตกต่างออกไป ซึ่งจะสามารถเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของตนเอง รวมทั้งเป็นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ประเทศชาติและส่วนรวมนะคะ เพราะไม่มีทางเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเราทำงานอยู่คนเดียวนะคะ จะสามารถบรรลุภารกิจของประเทศชาติได้ ดังนั้นนะคะ การที่มารวมกลุ่มแล้วก็สร้าง networking อันเป็นประโยชน์เนี่ยสำหรับวปอ 66 เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะคะ ก็อยากจะฝากและอยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าวปอเนี่ยทำทุกอย่างนะคะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนนะคะ
ผมมองว่ามีประโยชน์มากนะครับที่เครือข่ายเราเนี่ยมีทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาเป็น
ขอบคุณ
นักศึกษาร่วมกัน คำว่าวปอคืออะไรนะครับถ้าเกิดพวกเราเรียนรู้กันจบหลักสูตรแล้วเนี่ยซึ่งสามารถไปบริหารและจัดการและให้ข้อมูลเขาเพื่อช่วยเหลือเขาเราจะช่วยเหลือได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคความมั่นคงภาคกฎหมายและก็ภาคธุรกิจด้วยนะครับ
ชาติค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลค่ะใน 3 ประเด็นไม่ว่าจะเป็น National Think Tank ในเรื่องของโครงการช่วยเหลือคนตัวเล็กๆนะคะในเรื่องของ Project The Ten แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของ Networking จะไม่มีใครทราบเลยถ้าขาดสิ่งนี้ค่ะนั่นก็คือในเรื่องของการสื่อสารเรื่องราวให้กับประชาชนทั่วไปได้ทราบนะคะตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของ Brand Ambassador ที่วปอรุ่น 66 อาจจะต้องทำขึ้นเพื่อที่จะบอกกับสังคมให้ได้ทราบว่า วปอรุ่น 66 นั้นคิดอะไรทำอะไรแล้วก็ประชาชนจะได้อะไรจากวปอ
ในฐานะภาคเอกชนที่เข้ามารับการศึกษาที่วปอนะครับผมคิดว่าวปอเนี่ยเป็นที่ที่รวมเอาผู้ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีศักยภาพต่างๆ มากมายเข้ามาอยู่ด้วยกันแน่นอนครับสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ยก็คือต้องรวมกันเพื่อทำสิ่งที่ดีให้กับสังคมและก็ประเทศชาติ ฉะนั้น สิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดก็คือ ทำดีแล้วต้องบอกครับ เราต้องประกาศให้คนอื่นรู้ว่าโอเคไม่ใช่ทำเพื่อเอาหน้า แต่ทำเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าวปอ ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของ หน่วยงานที่เราจะมาร่วมกันทำความดีให้กับสังคมและประเทศชาติ ฉะนั้นการประชาสัมพันธ์เพื่อบอกว่าพวกเราทำอะไร ให้เพื่อเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นได้รับรู้ แล้วก็มาร่วมกันทำความดีให้กับสังคมและประเทศชาติ คือสิ่งที่เราต้องทำมากที่สุดครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มาให้แนวทางได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็จุดประกายให้กับพี่ๆนักศึกษาวปอรุ่นที่ 66 EP หน้าโฆษกทรายตามสบายพักจะพาทุกคนไปสบายพักกันที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้โฆษกทรายด้วยนะคะ